안녕하세요นะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมา 1 อาทิตย์เต็มนะครับผมในวันนี้เราก็มีอะไรใหม่ๆ มากระแทกตาเราแล้วนะครับผมแต่อีเวนต์ใหม่นี้ไม่ใช่ว่าจะมีสิ่งใหม่เข้ามานะครับผมสิ่งที่เข้ามาเป็นการ์ดเก่าและจี้เก่าแต่ เก่าไม่ใช่ว่าจะไม่ดี เก่าโหดๆก็มีเยอะแยะนะครับผมเราไปดูกันที่อีเวนต์ตัวละครกันก่อนเลยดีกว่าว่ามีตัวละครอะไรเข้ามาให้เราหากันบ้าง ดูคร่าวๆนะครับผมก็จะเป็นตัวละครประจำเดือนต่างๆนะครับผมเริ่มกันที่น้องแครอทนะครับผมเป็นตัวละครสาย victory แล้วก็น้องดาสมนะครับผมนี่เจ้าแม่สายล้มละลายไม่ใช่ดาสมสิน้องไดอานะครับผมดาสมอยู่ตรงนี้ต่างหากแล้วมีดาสมอดีตกับดาสมอนาคตแต่อาจจะสลับกันได้นะครับผมเพราะว่าจำสีไม่ได้แล้วส่วนตัวสุดท้ายนะครับผมน้องเวโรนิก้าเนาะอันนี้ มาได้ยังไงเนี่ยเทียบชั้นกับพี่ๆไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าเวโรนิก้าเป็นสายล้มเนาะแต่ถ้าเทียบกับ น้องไดอานะครับผมไดอาเก่งกว่า ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมส่วน นี่ก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็จะเป็น อัญมณีของแต่ละตัวนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครแล้วแต่อยากได้อัญมณีเสริมความสามารถของน้องนะครับผมเราก็เลือกสรรไปได้เลยแล้วก็แต่ละตัวนะครับผมก็จะมีอัญมณีเฉพาะตัวเนาะ โอเค ต่อไปนะครับผมเป็น costume ของเขานะครับผมก็หาเหมือนเดิมนะครับผมก็คือหาเข็มอัพเป็น level max นะครับผมหาเข็ม S สะสมเข็ม S 10 อันนะครับผมเอามาแลก costume ตัวละครที่เราต้องการไปได้เลยนะครับดาสมนี้ก็ยากหน่อยเนาะมีอดีตกับอนาคต แต่ดูไม่ยากนะครับผมดูที่พื้นหลัง ถ้าตัวเราสีไหนก็เลือกพื้นหลังสีนั้นนะครับ ส่วน นี้ก็ไม่มีอะไรแตกต่างเนาะแค่สีต่างกันเฉยๆนะครับ โอเคมีแค่นี้ต่อไปนะครับผมเป็นจี้ที่เหมาะสมกับแต่ละตัวนะครับผมหาจากวงเวท 6 อันเนาะเพื่อเอามาเปิดหาดาวตกแต่ถ้าโชคร้ายหน่อยก็จะได้ GS สมุดไปสะสม GS สมุดครบ 2 อันนะครับผมแลกดาวตก 1 อันเนาะแต่ละตัวก็จะใช้จี้แต่ละแบบนะครับผมเริ่มจากคนแรกอันนี้ก็จะเป็นของน้องแครอทนะครับผมมีอยู่2จี้ต่อไปเป็นของน้องไดอานะครับผมก็เป็นรถของน้องแหละเนาะและต่อไปนะครับผมเป็นของดาซมอดีตและอนาคตเลยนะครับผมก็ จีนี ส่วนสุดท้ายนะครับผมเป็นของน้องเวโรนิก้านะครับผมแต่ที่น่าแปลกเนาะจี้เวโรนิก้าแพงสุด เอ๊ะแต่ตัวน้องไม่ค่อยโหดแต่ทำไมจี้แพงสุดล่ะ แปลกๆนะครับผมสำหรับน้องเวโนดิก้าเนาะ ก็อีเวนต์การอัปเดตในวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมอื่นๆไม่มีอะไรแล้ว ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมรอตัวละครโหดๆก็ดูตัวละครประจำกลางเดือนกันก่อนนะครับผมว่าจะเป็น ตัวที่เอาความสามารถของตัวเก่าอะไรมาผสมทำให้โหดขึ้น อีกไม่นานเกินรอนะครับผมวันที่ 15 เนาะสำหรับวันที่ 9 วันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมอย่าลืมสะสมเพชรไว้เพียงพอให้ปิด costume นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้แค่ตัวละครเอาไม่อยู่แล้วนะครับ ไปละ ชุบชู